สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จัก kuvings รุ่น cs ห้าสองศูนย์ นะคะ รุ่น cs ห้าสองศูนย์ จะมีความพิเศษด้านมอเตอร์ค่ะ ซึ่งมอเตอร์ของเขาจะรองรับการใช้งานหนัก สามารถเปิดต่อเนื่องได้ถึง สิบสอง ชั่วโมง บีบอัดกากได้แห้ง ไม่ว่าจะเป็นพวกผลไม้ลูกใหญ่ หรือว่าเป็นผักที่มีเส้นใยเหนียว น้ำน้อย ตัวเครื่อง cs ห้าสองศูนย์ ก็สามารถสกัดได้ การทำงานแบบรอบต่ำ ความเร็วรอบ หกสิบ รอบต่อนาที กำลังไฟ สองร้อย วัตต์ เป็นการสกัดเย็นด้วยความเร็วรอบต่ำ บดคั้นแบบช้าๆ ด้วยเกลียวบดอัลเทม ซึ่งไม่ทำให้เกิดความร้อน และรักษาคุณค่าวิตามินเอนไซม์ในน้ำผักน้ำผลไม้ให้คงคุณค่ามากที่สุด นอกจากจะมีมอเตอร์ที่แข็งแรงแล้ว วัสดุอุปกรณ์ของ cs ห้าสองศูนย์ ก็จะเป็นรุ่นที่เหนียวพิเศษ ซึ่งทนต่อแรงบีบอัด ชุดอุปกรณ์โถที่ใหญ่กว้าง นอกจากจะสะดวกในการใส่ผลไม้แล้ว ยังสะดวกต่อการล้าง ซึ่งด้านในก็จะไม่มีตัวใบมีดหรือว่าอุปกรณ์ที่มีความคม ด้านล่างของโถจะไม่มีซีลยาง ซึ่งสะดวกต่อการล้างและการประกอบเครื่อง ในชุดอุปกรณ์เครื่องจะมีหัวสองแบบให้เราใช้งาน หนึ่ง หัวตะแกรงสีทอง ทำน้ำผักผลไม้แยกกาก และยังสามารถทำน้ำถั่วธัญพืช น้ำเต้าหู้ น้ำนมอัลมอนด์ น้ำนมข้าวโพดได้ด้วย ชุดอุปกรณ์หัวที่สองจะเป็นหัวทำไอศครีม ซึ่งขั้นตอนการทำก็จะนำพวกผลไม้แช่ฟิตแช่แข็ง มาทำเป็นไอศครีมเชอร์เบต และสามารถนำเอามา mix กับส่วนผสมอื่นๆได้ เช่นนมหรือโยเกิร์ตแช่แข็ง ในกล่องเครื่องก็จะมีตำราเล่มสูตรมาให้เพื่อนๆได้ลองทำดูนะคะ ถือได้ว่า cs ห้าสองศูนย์ เป็นรุ่นที่ถูกใจสำหรับการใช้งานแบบเชิงพาณิชย์ หรือว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่ที่ชื่นชอบการทานน้ำผักน้ำผลไม้อยู่แล้ว เพราะเป็นรุ่นที่เน้นเรื่องความแข็งแรงของตัวมอเตอร์ แรงคั้นแรงบีบที่ทำให้ได้น้ำปริมาณเยอะ กากแห้ง และอุปกรณ์ที่เหนียวแข็งแรงทนทาน พร้อมทั้งประกอบและล้างทำความสะอาดง่ายด้วย และความพิเศษของตัวเครื่องที่สามารถทำได้หลากหลายเมนู ถือว่าคุ้มสุดๆไปเลยค่ะ